สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆ ทุกๆ คนเลย ในวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของครอบครัวกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ที่คุณครูบอกไปในชั่วโมงที่แล้วว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมในเรื่องของการแนะนำสมาชิกในครอบครัว คุณครูอยากให้เด็กๆตั้งใจฟังวิธีดีๆนะ วันนี้เด็กๆไม่ต้องเขียนอะไรเลย วันนี้เด็กๆ present หรือนำเสนอครอบครัวของเด็กๆได้เลย เอามาทบทวนไปกับครูก่อน อันดับแรกเราแนะนำตัวเองก่อน This is me ออกเสียงค่ะ This is me นี่คือตัวฉัน เสร็จแล้วเราจะบอกว่านี่คือคุณพ่อของฉัน เราจะใช้คำว่า This is my dad ทุกประโยคต้องเริ่มต้นด้วยคำว่า This is my นี่คือจุดๆๆของฉัน This is my mom ฝึกไปนะคะ ออกเสียงไป ต่อไปค่ะ พี่ชายน้องชายเรียกว่า This is my brother. This is my brother. นักเรียนแนะนำได้เลยสมาชิกในบ้านนักเรียนมีใคร ถ้ามีพี่สาวน้องสาวก็จะบอกคุณครูว่า This is my sister. This is my sister หรือใครอยู่กับคุณลุงคุณป้าคุณคุณตาคุณยายมีเรียกหมดถูกไหมคะ คุณปู่คุณตาเรียกว่า grandpa. This is my grandpa. วันนี้คุณครูจะได้เห็นครอบครัวของนักเรียนออกกล้องแล้วคุณครูอยากเห็นมากเลย ไปดูคนต่อไป แต่ถ้าเกิดใครอยู่กับคุณยายล่ะ คุณยายเราจะเรียกว่าอะไร คุณย่าเราเรียกเหมือนกันนะคะ คือ grandma. This is my grandma. คนต่อไปค่ะ คุณป้า คุณอา คุณน้าที่เป็นผู้หญิงเรียกเหมือนกันหมดคือ aunt. This is my aunt. แต่ถ้าเกิดว่าคุณลุง คุณอา คุณน้าที่เป็นผู้ชายล่ะคะ เราจะเรียกว่าอะไร เราก็จะเรียกว่า uncle. This is my uncle. นะคะ คุณครูทบทวนให้ครบทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีทดสอบนักเรียนจะทำอย่างไรไป ให้นักเรียนนะคะ แนะนำสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนนะคะ อัดวิดีโอแนะนำมาเลย คุณครูจะได้เห็นว่านักเรียนอยู่กับใคร นักเรียนอยู่กับใคร นักเรียนแนะนำคนนั้นให้กับคุณครูได้เลย โดยใช้คำว่า This is my นี่คือจุดๆๆของฉัน This is my นักเรียนอยู่กับใครแนะนำคนนั้น คุณครูมดจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่คุณครูมดไม่ได้อยู่กับที่บ้านช่วงนี้คุณครู work from home อยู่ที่หอพัก เพราะฉะนั้นครูอาจจะไม่มีภาพเคลื่อนไหวให้นะอ้าวลองดูคุณครูเริ่มที่ตัวเองก่อน ตัวเองจะพูดว่า This is me อย่างเงี้ยสวยไหมล่ะ This is me ถ้าตัวฉันเองเราจะเรียกว่า me เราเลยบอกว่า This is me แต่ถ้าเกิดว่าของฉันเราจะใช้คำว่า my มาดูสมาชิกคนแรกของคุณครูนี่คือพี่ชายคุณครูมดนะคะ พี่ชายคุณครูเรียกว่า brother. This is my brother.
คนต่อมานะคะก็คือแทแดมอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่คุณแม่คุณครูสวยเชียว This is my mom. This is my mom แม่คุณครูเองค่ะ อืมนี่คือตัวอย่างครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เด็กๆอยู่กับใครนะเลยนะแนะนำมาสักคนสองคนก็ได้คุณครูอยากให้เด็กๆได้ฝึกพูดประโยคได้นำไปใช้นะคะ อย่างตรงนี้ทุกๆคนในนี้คุณครูเรียกว่า This is my family นี่คือครอบครัวของคุณครูค่ะ เสียดายนะคะ ช่วงนี้คุณครูอยู่ที่สมุทรสาครตลอดเลย ยังไม่ได้กลับบ้านเลยตั้งแต่เขาสั่งให้ work from home เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยไม่มีภาพเคลื่อนไหวมาให้ แต่คุณครูรอดูภาพเคลื่อนไหวของครอบครัวนักเรียนอยู่นะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินนะคะ ทั้งผู้ปกครองและนักเรียนนั่นแหละจะได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษร่วมกันนะ เอาล่ะ อย่าลืมส่งมานะ อย่าลืมส่งมานะ คุณครูเก็บคะแนนจากกิจกรรมนี้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ